ยาหมอยพิษกันจะบอกคือพิษกระเพ้ต่อประธานสิงเพิ่นแล้วอ่ะเิ่นขึ uh <k <k> <k ้นจะผลเป็นยังก่อนๆในนี้เลยห่วยปานนั่นบมดจุกจังว่านน้ำมันมันกินนั่นนั่นหมจักแล้วตัวคอยกระโผ่่ดูดยครับกระโผ่่ข้าวโหดน้ำตัุ่ยเนาะน้ำนมเหล้าเนาะแต่เรื่องการชันนิฐานนี่คันว่าว่าหนึ่งละเมนตัวนี้เนาะคือยาการตรวจสอบบบรา้จับไปตรวจเหี่ยวคันมีสารเสพติดหรือเที่ว่าเป็นนตัวนี้เนาะคันบ่มีตัวนี้หรือว่าเรื่องผีเลยเนาะ มีสองเงินไข่นเนาะเงิเนไขอันนี้นะอ่ะ,อะโอเคพี่น้องเนาะฮะเปิดภาพขึ้นมาพี่น้องเห็นเนาะกับช่วงบรรยากาศตอนแดดเลยพี่น้องเนาะมื่อนี้ป๊าดด้แดดครับแดดเน่เดี๋ยพี่น้องเนาะฮะมื่อนี้ก็ถือว่าเดินทางมา ทางบ้านเบาสิงพี่น้องเลยเนาะทา้งบ้านเบาสิงเพื่อนพี่น้องเนาะก็ถือว่าพี่น้องไอ้หลังจากเกิดเรื่องในมือนั้นเนาะมีพอยพี่น้องเก็บซีคอมินมากกันหลายพี่น้องเนาะผู้บางคนพี่น้องเอ้นี่คือจำแนกเลยพี่น้องเ้อผู้บางคนเนาะผู้บางคนนี่เพื่อนว่าเบาสิงพี่น้องเนาะเล่านีฤทธิ์ยาแด่กันหลายอย่างพี่น้องเนาะมันสัมพัทธุกพึกสซกันพี่น้องเลย แต่ว่าพี่น้องเนาะความเป็นจริงนลความเป็นไปเป็นมาแล้วนี่มันเป็นอะไรพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็ต้องถามพอสร้างเล่าว่าพูอยู่ใกล้พี่น้องเนาะอ่าเรื่องทีละห้องวกเวกโวยวายพี่น้องเ้ยอ่าละห้องวัววนศินแทบบ่หรือว่ามันเป็นอะไรพี่น,อน้องเ้ยเราต้องไลถามเพิ่มเติมพี่น้องเนาะอ่ะเมื่อนี้ก็คือว่าพี่น้องเนาะคนอื่นบิดกับเขากราบถักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเนาะ อัวพีนนพน่น้องเอฟซีกันเบิร์ตสูขูสู่คนพี่น้องเนาะบอยสีเป็นพอพี่น้องทั้งพังลาวพังไทยต่างประเทศนัเดเอเน,พนะพี่น้นองเนาะอย่างได้ยนีตตรนรับเข้าสู่ซององเบาเหยียดบ้านเฮาคือเกา่าพี่น้องเนาะนะเมื่อนี้พี่น้องเอ้ยก็สชิดได้มาถามทางสร้างเรื่องเบาสิงพี่น้องเนาะเรื่องเบาสิงที่เรา,อา,าอารวาสเนาะอารวาสโวยวายนี่พอดีพอสร้างแล้วมาพอดีพี่น้องเนาะอารวาสโวยวายห้อง สมพัพี่น้องเนาะเบาไปด่าไปผู้เดียวพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเห็นแล้วพี่น้องเนาะในคลิป,ปทาง่อสร้างเป็นช่วงไอ้เบิงพี่น้องเอ้แต่ว่บาบัดนี้ทางมาเวียดแล้วก็ทางทีมงานเนาะอยากมาถามเบิงใต้ตองเบิงเออเรื่องราวมันเป็นแนวใดเนาะแล้วก็เห็นนู่นนี่นั่นเห็นทั้งนั่นเพิ่นมาถ่ายแน่ว่าทางที่เป็นสายลับว่าฉันเนาะสายลับสายสืบนู่นนี่นั่นแหละพี่น้องเนาะ แต่ซ enfin ึ่งว่าทั้งเขาเห็นแล้วก็อัดเข้ามาเบิ้งบ่ได้พี่น้องเนาะอดเข้ามาเบิ้งมาถามบ่ได้ก็เลยเข้าพาเบิ่งเนาะมันเหม็นความจริงทั้งงานทีมงานเพิ่นว่าหรือบ่พี่น้องเลยอ่ะแต่วันที่นี้เนี่ยกันแหละเนาะถามทั้งพอสร้างมันก่อนเนาะแต่ยังมีแนวอยากว่าอยากว่าอีกอยู่พี่น้องเนาะไปเดี๋ยวมันสิจักซอาเสียไปร่างแ่าพอเพิ่นเนาะไปพี่น้องไปเพื่อรอทางเแ่าพอเพิ่อนอันนี้เนาะพอเราลงไปเรื่อยเ้าแหละพี่น้องเลยอ่าถ้าจะเข้าก่อนเนาะ ่คนอื่นบัดกะขออนุญาตเนาะพี่น้องเนาะทางฝ่ายพี่น้องเอฟซีผู้ที่เพิ่นโบมักเนาะเกี่ยวกับเรื่องสาวจอยเนาะเรื่องสาวจอยเพิ่นกะทางโมเยนเอาคลิปลงไปเนาะพี่น้องเนาะมือนั่นกามีเนาะทางฝ่ายพี่น้องเอฟซีพี่น้องหลายคนแหละเนาะหลายคนหลายคนผู้ที่เพิ่นเป็นห่วงแล้วกับโอยากให้เข้าไปเนาะทางสาวจอยพี่น้องเองเพราะว่า สาวจอยเราเนี่ยว่าไปเมื่อเนี้ยเตื้อเตื้อแล้วก็มันโบยุภาคก้าวว่าฉันเนาะช่างเจ้าเอ้ยว่าฉันเดี๋จะพาพากันเข้าไปไลน์เนาะแล้วก็ไลน์ไลนพี่น้องเลยเนาะไลน์ชิงไลน์ยางแต่ว่าพี่น้องเนาะมือนี่เห็นทางอ่าสาวจ้อยพี่น้องเนาะโทรหาทางเอลยบุญพี่น้องเลยว่าให้พาเข้าไปไทยตัวเนาะเบาพรอนพี่น้องเนาะเบาพรอนออกแต่บอลเพิ่นคุ้มไว้อยู่นะเนาะออกแต่สำนักว่าฉันซะเนาะ ให้พาเพิ่อนไปไทยเอาบอพอนเนาะพู้ที่เป็นลูกวินพวนแหละแต่ว่าเป็นน้องเนาะลูกพวกถือว่าเรียบร้อยแล้วแหละเนาะแต่ยังเกินว่าพวกก็เว้นพวันแหละบาดที่นี่เนาะพว่าสีใบน้ําตาลอย่างเนี้ยเป็นน้องเนาะเห็ดใบยาล่างนะเนาะแต่ว่าทางเจอยนะั้าเงยบุญเนาะพาไปบนที่ทางเจ้าหน้าที่มันเอาไปแม่นหละเนาะหรือว่าเคไปเนาะแต่ว่าเห็ดแล้วกระ่งเราคืนบาดเนาะ มันแนวเรียกแล้วหยังแลก็ได้พี่น้องเอ้ยอ่งดคือว่าแบบนี้เนาะมาตตองใกล้เียเบิ่งทั้งเรื่องเบาิงเพิ่นพี่น้องเนาะว่าจังไดต่อไปพี่น้องเนาะมันแมนบ่หรือว่ามันบ่แมนพี่น้องเอ้ยว่าเฮาเห็นแลกันปดสงสัยบ่ได้ด้นีเนาะอ่ามันแมนสายืบสายรับแท้จริงบ่บนีเนาะถ้าแมนสายืบสายรับแท้จริงก็ยนีเนาะอ่าสิหลายคนอยู่ดอกพี่น้องเนาะอ่า nhưng này phi long nó thịch, nó ăn chỉ thịch ăn nó bong hay cha cho mua áo ba này, bưng này clip cứ như là, chỉ để nó đấy bạn phi long đây, à, đi phi long qua, ônìn nó chắc khao cái gì này nó phi เต่มันม่้อม่นด้ไนืไไ่ได้ไม่ด้ม่ไ้ไม่ไไม้่้ไมด้ไว้ไั่ได้อม่ไดไม้ไม่ได้ไ่ไ่้มกัด้ไ่ได้ไ่ไม่ได้ได้ไม่้้กมได้ม่ได่ด้้่้ไม่่ไ้ด้ไ่ดมาด่ไม่ดไม่้มด้ไม่ได้่นดด้ไมด้ด้่ไ่่ เป็จก้อนเขานี่เปนเป็นอนเป็นได้บาิงคัวก้อนเนาะยินข้าวแล้วบาไหมนี่ยิ่งมันกินยู่ม้มยอนเป็นกระเพาะบ่กระเพาะบ่ย่นบ่ย่านแต่เ่เป็นเยเป็นไดนเบาสิงที่เสือมลือแท้รอม มันรอส่ว,สวนเออรอส่วนน้อยบ่อืมเป็นไหนไปรอเลยไปรอเบิง้งอืมอืมอืมเพียงเดียวไปหารอสืบส่วนผู้ใดนี่นะ <c oughs> คือยินว่าเป็นสายลับเมนแท้จริงบ่ฮะโมเดเนเป็นสายล <c oughs> <c oughs> ับบ่ล่ะ <c> ฮ <oughs> ่าฮ่โมเมน เอาคือเป็นไายลับจ้ะหมอืมอะไรปะเนี่ยบ่ไปชื่อบ่อ่ามังบ่ไปยืมนะบ่อาชื่อนี่โอ้ยคือว่ออเอาออเป็นสายลับสาวพื่อนพี่นอ้องเอฟซีเป็นเพีงกันนี่อยู่สรุปแล้วบางสิ่งนี้เป็นคนของนั่นเพิ่นบโม่แทน เป็นได้ยาห้องไวไวหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ก่มันเจ็บมันจุกเลยไหมก็ยังห้องคือเกามีใครในเขามาหามันนี่ยุงหินนืมยุงหินไหี้มากจโอ้กระดูกยังบุหิ่เนาะบอสิงเนะาะบอสิงนี่ <c oughs> แน่เขามาเล่นน้ำชือนนอ้อเวมาหลดน้ำชื้อพอดีว่าได้ยินว่าเป็นสายลับสายลับจับเด็กน้อยว่เปเบิ่อนคนนะจับเด็กน้อยบ่า,าสิงนี่ว่ะ <c oughs> อืมพี่น,อน้องไงพี่น้องนอนนเนาะฮะเดี๋ยวจัดข้าวหนึ่งพี่น้องเนาะเบิ่งอันนี้ทั้งว่าสิงก่อนเหตุบ่าสิงห์เนาะเชมือเช่เาแ้นเชก่อนจัดข้าวไวา้ชั้นช้าพี่น้องเน,น,น,นาะแล้วมันนี่ก็ติดไปรแล้วบ,บาดท,ที่นี่ ชัว่าจริงใดแล้วพี่น,อน้องเนาะจักมันเป็นเรื่องจริงเรื่องปลอร์ม,มโมเด็ตกับบุก้าวว่าไลายพี่น,อน้องเนาะว่าไลายไปไจะเห็นมันมเนื้อตืดตือต้อนาะแต่ว่าตามที่เขาถามนี่็ยังปกติพี่น,อน้อ,นองเนาะปกติดีแต่ว่านอกนั่นนี่ยังบุกหูพี่น,อน้องเนาะถามเบางอีกคนก่อนพี่น้องเลยอาภูละคภูใหญ่ภูพิ่นซอ,อ,อยเดี๋ยวภูที่ยันเคยซอยเพิ่อนอะไรเนาะให้ที่นพู้นักันแล้วก็อาการแบบนี้แล้วก็เป็นแบบนี้นี่ เขามีวิธีหักษาเพิ่มว่าพาเพิ่นแบบว่าคันอะไรที่ว่ามันแนะนํากันได้กแนะนํากันไปเนาะอันใดที่เฮาบ่ฮู้เลยจ้ะเนาะโดยค<ด><ด>ิจารณาบนนํานกันสิ<ด>ะนะบัดที่นี่มาพังทั้งโพ้างแล้วเบิ่งบัดนี้เนาะเราอยู่ใกล้กันนี่แหละแม,ม่นแต่ว่าเฮาจังว่าบ่อยากไปเว้าใกล้กับเราอ่ะนะอย่าเราได้ยินแล้วเดี๋ยวสิ บึงขึ้นมาอีกอะนะยันตะเืียบบอชพลก็จะไม่ว่าอะไรกันยังเคลียร์วันนั้นแล้วยแล้วยังยังกี่เทรไปถามไทยเพื่อนจูนอะไรกันใดยังกินอะไรมากอ่ะแต่ข้าวตำบาเซนมาซอยเนาะก็คือเห็นน้ำกันคือเห็นน้ำกันบมดเลยคือว่าก็บบริเป็ี่ยนยังปรากฏการกลางคืนมากลางเวรนกปกติแล้วเนาะก็ปกติแต่ข้าวแต่ข้าวซอยก็เละเริ่มต้นที่เฮาสีซอยเพิ่นเนาะเฮาก็เฮาเห็นเพิ่นว่าเฮาเห็นเห็นเพิ่นน่ะเป็น เป็นคนที่แบบว่าบ่มีมองอยู่มองเศร้าเดี๋ยวว่าเป็นคนได้ร่อนเดี๋ยวว่าไปบ่มีจุดหมายเดี๋ยวว่ามุ่งมองพักมองเศร้าเป็นรักเนี่ยเข้ามาเห็นเพิ่อนแล้วเข้าทายลงไปเลยผู้ใหญ่เพิ่นเนี่ยอีต้นมาเนา<ม>ี่ยนะเขา้ากะเขา้ากะอยากซ่วยเพิ่นเนาะาใหญ่เพิ่นมีมองอยู่มองเศร้าที่เป็นของตัวเองเนาะบัดพ่อเข้าซ่วยฮเเ็ดเธอนในชาติเร่อเรื่อยๆมันแล้วกันการเปรียมใจมันก็นคือเห็นเลยแหละคัณผู้เนาะ ว่าวกันไปแล้วมึงก่อนไม่เบิด์ยักที่ไม่เบิร์ตอะไรไม่ถือเลยเนาเป็นกางวุ่อยู่เนาะเป็นผู้ติดโจรกับไม่เบิดตัวนั้นี่น้องใสยเนาะต้องมาเชิญเอามาฟังบางเรื่องน้อกันตี่น้องให้นั่งเาพอเป็นว่าวสูฟังเนาะเฮากะเฮากะบโบได้อยู่ในเหตุการณ์หรือว่าโบได้เห็นแต่ว่ากัเห็นย้อนกต่ทางพอเป็นกับส่งคลิปเสียงไปเพราะว่ามันกะมีอยู่่พีน้ออะไรเนาะ ก่อนคเว้นที่เขา,า,า,าเขาเขาเาเบิ่งบ่อกอะนะเว้น<ม>ชีปกติเขาเข้าไปทามนมันแล้วดกินเองกันปกติเอกากปกติอะะก็ใช่ป่ามันมันมันออกชุดเลือดเป็นยังอะนะเนาะเดี๋ยคือทุกอย่างกันว่ามือ่อใดผึ่นโรยวายเนาะชุมนุมเนเอาจนแจ้งเนาะว่าจันทร์จ้าพอเรื่เบิ้งชีนอนเนาะข้าไปทานมันกระตาแดงคลีนเนาะเลยแต่ว่าฮะมันหักบอกว่าประธานทำคำใดมันกระตอบคำนั้นเนาะเลย ต่คล้ายๆแบบมันจะคือคนอหิวนอนหรือคนไปได้แหละออแต่ก่อนนะเป็นเป็นยุลหลังจากต่าเจาา้าห่างห่างไปเนะห่างระยะงที่ว่าไปบนอื่นหนมาจอบเราน้องเตอกับกบ้ามือชองมือเนาะ<ช>แต่ว่าช่วงแรกๆที่เข้ามาให้เธอในชาติใหม่ที่ช่วงที่ว่าเข้าขมาข่ามาเสมอนะคือบริพิตรบอย,<บ>ย่างเลยบ่มีกลางคืนก็นอนเงียบบอเห็นบ่เป็น แต่อยู่ทึ่งก็คือกันก็เงียบเนาะก็มาโวยวายตอนนั้นเพลงโซล่าเสียคอยจังขึ้นไปเบิอร์ไหนกันตอนนั้นเขาเรียกว่าเห็นว่าเราอยากคนรักเนาะันกไปโซล่าเสียแล้วเนาะเอออันนั้นก็ยังว่าเออมันเป็นมันมีเงินมันมีคนในหนเขาเห็นชุดๆอยู่นั่นเนาะเลยคือตัวตัวมันเกิดนี่เกิดวางใหม่ขึ้นมาในหลังจากว่าซอยเสร็จจับเป็นแล้วเนาะคือทางผู้ใหญ่เป็นซอยจ้ะคือว่าสมบูรณ์แบบฮัลล่ในเรื่องการชกทรรมาหากินที่ซื้อ แต่กันห่างเหินระวังผู้มาจอบกับโบติดอกกับลาบอนเนาะบรรยายนี่ก็แล้วเลยเนาะเขาก็คือเขาบอกกันแล้วแต่เราครอบครัวนี่หลังจากที่เข้ากันเหตุแต่เล้วสําเร็จเชื่อชื่นวัทุกอย่างในเขาก็ขึ้นอยู่กับตัวเพื่นเองบบบนี้ไอเพื่นซอกท้ามาหากินเองอ่ะนะเขาก็แนะนำเลยนั้นเนาะแต่เราครอบแต่เราครัวนะได้ดีก็ดีใจน้ำเพิ่นอ่ะนะถือว่าเพิ่นเขาก็แนะนำวัตถทุกอย่างแล้วที่อ่ะนะ บานนี่เฮากับมันโดนทำมาจบท่นึงมันบ่นแหละคำว่าเพิ่นบ่เป็ียังกะกะแล้วไปเนาะอันนี้บัดบานนี่บัดคือเห็นกันในเรื่อบัดนี้ี่น้องพฤติกรรมเพิ่นกะอออื่าเฮ็ดให้เฮาเห็นเทียนะเฮากะกับผู้ที่เฮาเข้ามาเฮาก็อยากอยากคู้ว่าเป็นย้อนสาเหตุหยังเนาะอ่าเป็นอะไรอย่านนั้นคือทางอัน เสี่ยวของผู้ใหญ่เพิ่นผู้ซอยกอกซอยหัวนั่นเนาะเพิ่นก็ได้มาเบิ่งเพิ่นบอกว่าทั้งนั้นเพิ่นแต่งกันมาก็คนเพิ่นนะว่าเพิ่นมีรถวีโก้สีดำนำมากับร้านเคอร์เนอรอันนี้น่ะเป็นเป็นมูเป็นเสี่ยวเป็นเสี่ยวของทางอันผู้ใหญ่แม่นแม่นอ่าผู้ใหญ่ที่ว่าติดต่อกับบ่อสนที่ว่าให้ชื่อลักขัวและแค่มาให้ทั้งหมดสิงหันเนยรอันนี้น่ะทั้งแม่เพิ่นก็บอกแล้วว่าเป็นหัวเพิ่นแค่เนี่หรือว่าเป็นนั่นอ่าบตุธตัวตูนี่เพิ่นสิให้ เสี่ยเเป็นเป็นเสี่ยวกันมาเห็ดไทยที่นี่ผมก็บอกอานนี้ตอนนี้ว่าเสียนู้แล้วตอนนี้นะกันเคยเพิ่นมาพามาเห็ดมาอย่างเข้ากะมาเบิ่งมาถามนี่แหละว่าไงไงถึงเขาจิบไทยอันนี้เขากัสีดอยจู่กันพาโดยเลยในลักษณะว่าเงื่อนไขคือผู้เกี่ยวในบทพัฒนาตัวเองขึ้นคือเฮาผู้อยู่ในนี้เฮาก็เคยบอกอยู่บอกว่าเออขำเพิ่นมากมีอยังกระเห็ดชอยเพิ่นนี่ ปลูกกระปูกให้เจ้าได้เขาซื้อมาให้เขาลงทุนลงเงินสุดแต่ข้าบอกเนี่ยนะพ่อเนาะข้าก็บอกบอกกลุ่มนี้มันทุกอย่างแล้วนะมอสีบ่อครับเออหมอกะเอือซื้อหักสีเห็ดบัดโบเห็ดคันว่าถ้าอื่นมาถ่ายคลิปเป็นในใดเห็ดซอยพันชิบวเห็ดอยู่เนาะกระบอกได้ว่ายังเอากระแล้วไปคือทุกอย่างโตที่มันเกิดอยู่ามันเป็นโวกโวยกวยวายกังคำกานคืนนี้เนาะในระหว่างนี้นี่ กันมองในสองแง่เนาะคือเฮาเนี่ยเบิง่งเบิ่งผูกก้ใกล้เนี่ยเลยคือปรากฏการ์มันเกิดเนาะคือกลางคืนกันเฮาเอื้นใจหรือเฮาเนื่องไฟมันมิดลงหรือเฮาเอื้นใสเป็นยังมันก็บม่ได้ตอบได้เจ้จน่ะเฮาย่าถ,ถามเพิงไปแล้วมันเก่าอีกแล้วมันก็้องม่เถื่อบ่แห้งลยน่ะเป็น,ลนะ<อ>นกล้องวงๆคือมือนี้ข่อยโทรไปหากลางคืนแล้วคอยเอาไห้พังเบิง่งก็ว่าคอยว้าเอาคอยว่านี้ คือกลางคืนห้องจนกล้องผู้ตำรวจก็จนถามขนาดว่าตู้ห้องท่ามันเย็นนินึงตู้ห้องตำรวจเออเขาเลยถามว่าพิษกันจะบอกคืนพิษกระเพ้ายตัวประธานชิงเพิ่นแล้วอ่ะเพิ่งเผินขื่นจะเพิ่นเป็นยังก่อนๆ่นในนี้เลยห่วยป้านั่นบมจุกจังว่านน้ำมันมันกินอันนั้นบมดจักแล้วตัวคอยกระบุกกระปุูเขาเห็นน้ำตุ่ยเนาะนน้เหแต่เรื่องการชันนิฐานนี่คันว่าว่าหนึ่งแลเมนตัวนี้เนาะคือยา การตรวจการตรวจสอบบนไยงนจับไปตรวจเงี่ยวคันมีสารเสพติดหรือตรวจแล้วเป็นตัวนี้เนาะเนคันบบมีตัวนี้เรวาเอาเรื่องผีเนาะมีสองเงินไขเงินไขอันนี้นะะเพื่อแล้วว่าอยากเสนอปรึกษากันนี้และทางออกที่เอาทางใดดีทางไหเนาะทีทางไหก่อนที่จเอากันตอนตัวได้ดีในระหว่างคนกะแต่เป็นเลียนเนี่ยในในสามคืนเรียนนี่ถือว่านักเติบ โอ้คืนมือแรกนะเอาตั้งแต่เก้าโมงก็แจ้งทับแจ้งแล้วนี่แปดโมงยังเอายู่พิ่มพิมขอจนึ้นไปเอ้ยมันว่ายังตัวว่าไปถามมันเป็นยังเนี่ยเนี่ยเจ็บเป็นหมดหรือแบบใดบอมีคนมาหาเอาภัยมหาคือแต่คืนนี่ตัวเอาไปได้นี่นะเออได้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 เอากันเลยถามถามมันกบว่ะมีคนมหาอยู่เจ้าหัวฮะ เลยเอาแมนไพ่ค่อยเลยถามอันนี้อันนี้ในในเง่ที่เฮาสันนิทานเ้าเฮาถามเบิ้งว่ามันความจริงแล้วเฮากระสังชาตีราคาได้เราพอคือคนเฮาสำนีกกับผ่านนอนผ่านนามมาลายแล้วเลยแล้วเบื้งเบิ้งแล้วมันมันชีว่าแบบได้อุปการที่มันเป็นกลางคืนมาจนถึง้อนตอนเ้านี่นะเลยอยากถามเบิ้องเนาะถามไดเลาละละวะฮตผลของเราเป็นนะพออย่างเนาะจังห้องจังปีบน่ะแล้วรอมีคนมาหาเลยมีคนมาหาแล้วชื่อใด้ค่อยถาม จะบอตอบตะบิดกลางคืนอะมอห้องไม่เจอห้องนั่งเพียงอีโบอีโบวะอีโบเมืองยาอีเฮียอีควายยังห้องจนกล้องวงวงอะไรเลยแหละโอ้แล้วโบนี่ยจะเป็นไฟเอากรบปุโบใช่ไหมเี๋ยวอันนี้คือทำเสียงที่ว่าเพิ่นวอาออกมาเนาะเพิ่ลกล่าวถึงผู้นี้ชื่อผู้นี้เป็นคนที่กะคือเข้าไปว่าไปคุยไปเอาไปถามเขาเล่าอะไรกันเล่ากะเป็นคนที่ว่า พ่อคำตอบคำเนาะ m, ม่อถ<ล>ามแเราจึงตอบกันบางคำที่เขาถามไว้ไปกลันเพื่อแล้วสีว่าอะไรกันรถเติบเนาะตเอัน<ะ>นี้บาดบุญพีภัย่เราก,กับว่าวไรว่ m, าไว้ลยลรคล่องเลยว่าหลังเถิดกะบโบเป็นถอยเป็นความือนว่าเราบอกเราหางกัได้มันว่าว่ปเถือบไม่ให้เรากัคล่องขึง้นปี๊บขึ้นมาอนี้มาอนี้ผู้เฮาอยู่ใกล้ห้าวัดหน่วย มันเก่าประคัคไปเลยเนาะมันโดดจำเงินอย่างเป็นยากจัางเป็นอย่างโตพิยากันว่ากังเว้นนอกจางว่าเออกันเห็ดเวียกเห็ดงานเท่ากับพ่อวันหีกเลี่ยงได้คือกลางคืนนี่ยามรับยามนอนหลังเจอไปเห็ดเวียกเมื่อยมากก็อยากอยู่อยากนอนเนาะก็อยากนอนน้ำเนาะพัดห้องกับห้องเอาแต่ว่าจะเว้นกับจมพึ enough, ่มพึ่มพัมพัมไปสักกะสิบว่ารสักห้องจนเรอยู่บ่ตำรวจจนได้ยินนะฮะมันเลยทำได้จังเป็นแบบนี้นะก่อจังววะอยากพึกษาหาลือเบังหาทางออกซอยกันในระหว่าง เพิ่นี่แหละแหละิีิเอาแบบไปดีเนาะในเงินไขที่เป็นเรียนติดเนี่ยในระยะ3สามคืนนี่ติดคือคืนนี่เที่ยงคืนไปห้าแจ้งคืนคือว่าเาแนเอ่อเที่ยงคืนเที่ยงคืนหอดแจ้งแน่นคือแต่เก้าค่ะมันจีเป็นแต่เก้าโมงสิบเอ็ดโมงเนี่ยมันมันหลเนี่ยเรื่องเถอะกับมันมันเอาแต่วัวแรงเนี่ยเอาไปแล้วมันหยุดหยุดผักหนึ่งประมาณส่วโมงหนึ่งมันก็เอาอีกบานิก้คนนอนงันเงียบแล้วเนาะ ังเจ็ดสิบช่องมองไปแล้ยเอาแล้วบ่ได้วงวงวิ่งเก็บปุลเลยแล้งเธอกะเฮากัดมันจะนั่นแหละก็ดรับไปเองเขากับรับเองก็แล้นมันมันเวลามันจนงหวะนั่นแหละเนาะน่มืออยู่เลยเด้อนอนเลยนอนขึ้นดีเนาะจะโอ้กว่าได้ไดีตีจอะไดรบ้านเนี่ยเนาะตะกี้กัเป็นยังจังหวะบ่เผาบอกเผากาวเพราะว่าเนาะคือการชดช่วยกับบางอันกับ เฮากับอจัรจให้คนนะฮะผู้เนาะเสีบอกสีว่าเอาเพราะว่าหายสิเปลี่ยนแปลงนะนะไปตักเตือนเนาะมาอยู่หอดมาอยู่น้ำแหล่เฮากับอนไรที่มันดีเฮาก็คอยบอกในน้ำไปเนาะบางทีมันก็อาจจะดีจะดีไปเนี่ยะก็แล้วเนาะกับอะไรเมียังมันบ่าอะเพราะว่าเฮากับสอยกับกาว้ากับเบ้าเนาะคอยในน้ำไปมันบ่าอะเออคือทางเผลบัตรชอยเป็นเงินเป็นคำกับเป็นอันส่วนหนึ่งเฮากับสีชอยเป็นทางการบอกการจานี่แล้วว่าจะซะคือทางเองคือทางเขาเองกัน อีตัวเพิ่นมาชันชัเนาะใหญ่กะยาญพอมีปูช้อยๆห่ากะอยากอยากให้เพิ่นได้เพิ่นนี้เนาะเพราะว่าถ้าว่าพฤติกรรมเพิ่นเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อที่ห่อซีขาวมาอานี่กะกะเฮาก็ร้อยทั้งร้อยยังแ้วเฮาเฮาจังได๋เฮาก็บ่บ่ยอมขายให้อยู่แล้วดินอันนี้บอกตรงเลยพี่น้องเนาะบ่ยอมแบ่งดินขายแน่นอนถ้าว่าถ้าว่าทางสร้างเพิ่นฮู้เป็นว่าสิ่ไหมเนาะคั่นขั้นว่าฮู้ว่ามันสิเกิดแบบนี้นะ ให้เซนหนึ่งขอยยังบ่ขายนี่ยนี่บ่ขายคือว่าโมเมนต์โมเมนต์ว่าข่อยคุยคอยบูึดดินขายนี่คนจำข่อยในหน้าทางนี่ก็บชาวเขา่อยหนาการ์ไนึ่ก็ยังขายแต่ว่านี่เขาเอามองเห็นในมุมว่าเขาอยาก อยากช่วยเพื่อนาะเคือความสงสารความอิตนแต่ข้าวทอิตนาไม่ใช่ให้ดินเป็นตอนข้าก็ให้ยหมดได้คือต้องได้ขายนั่ะการช่วยเหลือกันเป็นแบบนั้นนี่คือข้าก็ะซอยในสิ่งที่ว่าเออข้าก็ะวี่เพงให้คือข้าก็ะซอยในแบบนี้เนาะอ่าซอยวี่เพงให้พอได้มาอยู่มาเช่ามีทีของตัวเองเนาะอ่านี่ก็ถือว่าชุดแล้วไปเอยเนาะถ้าว่าเฮาวาฮูวาเออมันเกิดขึ้นจีเกิดขึ้นแบบนี้นะ บ, م, บยมโให้เอามาอ,อยู่ใกล้เพราะแรกคือหลวงหนาวามอหรือว,ว่าหรือว่ามอนี่เป็นมาก่อนอแบบนี้เขาก็สิบปันไห,นห้อันี้ห่ือโบไฮแ่้วก็เขากับบเคยพิติกรรมัเป็นแบบนี้มันกขบบเคยเป็นแบบนี้ก็ลเลยว,ว่าเออจีว่าสีจาพอหมันเป็นหูจักหูเมื่อพอเป็นคนหูผู้ดีเพราะว่าเอื้อนชานเิ่นกะ ผุกพนอันนั้นใหายหมดเลยเนาะเอาก็ะโซยปากซอยว่าบอกโอนเอาคึ้นวาเดี๋ยวดี๋ยวขละว่ากันว่าเออยยามใหม่ยามนาคำบอกนั่นก็สิเอามาขับรถถกรถไทยแหละจ้างเป็นวันใหนเพิ่นพอได้ผมใช้เออเอากระผมมีแต่บางงานที่จ้างได้ก็จ้างต่างมที่ว่าหายู่ใกล้กันก็อาศัยกันก็คือว่าเพิ่นเป็น อ่าคนแบบว่าปกติเนาะคือเฮาจะค่อยว่าผู้เฮ็ดทํามาหากินไปมีหยังรับจ้างก็ไปเนาะอือนั่นอ่าเพิ่นก็มีเวงานให้เฮาก็บอกให้เราเฮ็ดก็ได้พี่น้องเออจว่าเออนี่เฮาค้าแล้วเฮากใเออตัดหญ้าเด้อเฮากมาให้ตัดนี่เอานี่ตัดเบิดนี่เฮาให้เท่านั้นโลดแล้วก็แล้วมันก็ข้าเฮาก็เอาข้าให้กินนบ่ยากนะมันก็ได้เนาะเอออแต่ว่ามันมันเปลี่ยนแปลงไปซี่ะมันมันก็ลําบากใจแ้บาดนี้เนาะเฮาสิเฮ็ดังกยากคือวาแหละงเนาะ ใ่เมื่มันเกิดเรื่องบริษัทกบมีแต่ว่าทังทั้งว่าแจะงามาถามทางงพอ,พอสร้างเมืองอนาวเขาก็ได้แต่ยิน,น,นไในฟังเนาะกับยังมาอรุ่มกันต,ต,ต,ตัวจริงเสียนาผ่านม,มาน่ะก็เลยว่าอยากหัวแล้วเป็นเหตุการณ์แบบได้เป็นยังเสียนาคือเป็นแบบนี้เนาะ มันไปถามแล้วกินหนี่ที่เราเขาจังตอบมาได้อีกอ่ะมันจะอะไรเนาะบืปกติอะนะกูจะว่านี่กลางคืนคขา่ากลางคขึ้นเขาจะอยู่ฟังจบเบิ่งกะมันก็ยากนีกันแล้วยากนกันแล้วเยากกับเบาวานหนึ่งมาลังเทอร์เนี่ยขันเท้าเอิญใส่แล้วมัดพันมิดเซย์ใช้ที่นั่งจ่าจบมันแค่เนาะมันก็อยากนอนแล้วคก็ได้เป็นที่นั่ก็จะไปนั่งพอนั่งก้ยกันเนาะเจ็บว่าโซจะบอว่าเนาอันนี้คือจากห้องละห้องคือจากด่าเละด่าด่าจากด่าไปอ่ะผมแม่ ซื่อเฮาดอกมันหนักไอ้เด้มันด่าดังเลยมันบวกกว้โวยวายเกินเนาะมันเกินเราสั่งความลำคาญในคนอื่นขนาดคือเฮาดูใกล้ชิดกันที่มันกะเฮากับบอกบอกสบายใจได้เนาะพ่อมันกับบุคักบ้านเองแค่นั้นแหละเพราะว่าแต่เก่าที่มันมันกะบอกเคยนี้เนาะคืออยู่ใกล้ในอ้อมคางนี่กะคือเป็น เชื่อายไอ้น้องตัวเองเนาะเขาก็ฮู้ดีว่านี่ใช้เขาแบบใดเขาแบบใดเขาก็เข้าออกก็เป็นโมงเป็นเวลาได้บํามันว่าอยากไปง่าได้กับไปได้ในนี้เขาก็มันเนคือเฮาอยู่ในนี่เนี่ยเขานับพอถือเฮาคนในบ้านนี่คือกัน<ด>คันบม<ด><ด>มีเวียกเนี่ยเขาบมมาใกล้คอยได้นึ่งกับบําบัว่าห่างมีบบ่นแต่ว่ามีแรงงานเป็นกันข้ามาหาเฮาเนาะไ่เลย โมเมนเชว่าเออพายจากไปได้ได้ครืออไว้รุ่นปื้ปั้บั้บโบปื้มาก็รไดกันกลางคืนนะคอยบอกโรดเอาเบิ้งอีกอะเนาะเวันเว้นเราไปจักเหรอไม่เลยคือมันเกิดมัเป็นที่แกจักจีดไปได้เลยจีดฟึซาหาลื่นเลย ึกษากันลองเบิ้งเนาะคันว่าพนจีว่าทงทางเกาะาณนี่แหละเนาะอาวยดเองเลยขอตัวลำลาสะกอนพ่่ดองเลยมีตัวไว้พบไว้เจินเก็บต่อไปเนาะลาก่อนพี่ร้องสบายดีเด้อตวเรตัว